วันนี้เรามาดูเครื่องกลึงนะครับ เครื่องกลึงตัวแรกของเราที่เราจะขาย ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อโฮว่า ตัวนี้น่าใช้นะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นเครื่องสามเพลา
หลังเราก็จะ
เป็นรูสองนิ้วนะฮะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรูสองนิ้ว เป็นรูสองนิ้ว ตัวนี้เหมาะสำหรับเพลางานเพลางานอะไรยัดเข้ามายาวๆได้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูความยาวของเครื่อง การเครื่องที่ใช้งานได้ได้สะดวกก็คือคอเราลึกอยู่ที่ยี่สิบเซนนะฮะ คอลึกยี่สิบเซน คอลึกยี่สิบเซน จับชิ้นงานกว้างได้ยี่สิบเซน ความยาวของเครื่องก็สี่ฟุต สี่ฟุตนะฮะ ตัวนี้เราจะปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะฮะ ต่อไปตัวที่สองเรามาดูตัวนี้ ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นยี่ห้อโตเกียวนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ สามเพลาเหมือนกัน ความยาวสี่ฟุตเหมือนกันนะฮะ ความยาวสี่ฟุตเหมือนกัน แต่ตัวนี้พิเศษตรงคอ ตัวนี้ <coughs> เป็นพวงมาลัยขวาเนาะ คอความลึกของคอที่จับชิ้นงานได้ห้าสิบเซน คอมาลึกห้าสิบเซนนะฮะ จับชิ้นงานได้ห้าสิบเซน ความยาวก็สี่ฟุต ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ ตัวนี้คอลึกพิเศษหน่อย ตัวนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตัวนี้นะฮะ
รูข้างหลัง
จะเป็นรูสองนิ้วนะฮะ แหย่ชิ้นงานเข้ามาทำงานได้ เช่นกัน ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวแรกตรงคอเขาลึกมากนะฮะเอาต่อไปมาดูตัวที่สามของเรานะครับจะเป็นยี่ห้อซาโต้นะฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวที่สองอีกตัวนี้นะฮะ เป็นสามเพลาเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ความยาวก็สี่ฟุตเหมือนกันนะฮะ ความยาวสี่ฟุต ความยาวสี่ฟุต ความลึกของคอจับชิ้นงานได้ที่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสี่เซนนะฮะ สี่สิบสี่เซน แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ารูหลังเขาเนี่ยเขาจะเป็นรูใหญ่ รูหลังตัวนี้จะโตที่สามนิ้วครึ่ง ตัวนี้จับจับชิ้นงานพิเศษได้สามนิ้วครึ่งตัวนี้ก็น่าใช้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เราขายอยู่ที่แสนแปดนะฮะ ตัวนี้แสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทไปเรามาดูตัวที่สี่ของเรานะฮะ
ครับเดี๋ยวต่อ
ตัวที่สี่ของเราจะเป็นยี่ห้อโฮว่านะฮะ โฮว่าก็เป็นเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นกันนะฮะ สามเพลาเช่นกัน ตัวนี้เหมาะสำหรับงานที่เร่งด่วนจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดงานงานคล่องแคล่วว่องไวนะฮะโฮว่าตัวนี้ ความลึกของคอยี่สิบเซน ความลึกของคอยี่สิบเซน ตัวยาวเครื่องยาวอยู่ที่สี่ฟุตนะฮะ สี่ฟุตครึ่ง ตัวนี้ยาวสี่ฟุตครึ่งนะฮะ ตัวนี้ยาวสี่ฟุตครึ่ง รูหลังสองนิ้วนะฮะ ตัวนี้เราก็ขายเท่ากับตัวแรกตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท แล้วมาดูตัวที่ห้าของเรานะฮะยี่ห้อไอกิไกเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นกันเช่นเดิมสามเพลา เครื่องเครื่องสามเพลาอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะรูหลังเดี๋ยวเรามาดูรูหลังกันรูหลังมันจับ ใส่ชิ้นงานได้เข้าเท่าไหร่ รูหลังเขาโตอยู่ที่สองนิ้วนะฮะสองนิ้วแต่ตัวนี้พิเศษกว่าตรงที่ว่ามันยาวสิบสองฟุตตัวนี้ยาว เหมาะสำหรับใช้งานยาวๆตัวนี้ยาวสิบสองฟุตเลยนะฮะตัวนี้ ยาวสามเมตรกว่า ยาวสามเมตรเจ็ดสิบเซนนะฮะยาวสามเมตรเจ็ดสิบเซนตัวนี้จะพิเศษตัวนี้จะใช้สำหรับงานยาวๆตัวนี้ ราคาเราจะขายอยู่ที่สามแสนสามหมื่นบาทตัวนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะมีแค่นี้นะฮะทั้งหมดเราจะมีแค่นี้ ที่จะขายนะฮะ โคว่าสี่ฟุตตัวนี้รูสองนิ้วตัวนี้ขายอยู่หนึ่งแสนสองหมื่น ส่วนโตเกียวตัวนี้ รูสองนิ้วสี่ฟุตเหมือนกันแต่คอลึกคอสูงห้าสิบเซน ตัวนี้ขายอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวนี้ยี่ห้อซาโต้ รูโตพิเศษ สามนิ้วครึ่งความลึกของคอสี่สิบห้าเซนตัวนี้ขายแสนแปด ส่วนโอกุม่าตัวนี้ รูรูสองนิ้ว คอลึกสองยี่สิบเซนความยาวสี่ฟุตครึ่งตัวนี้ขายแสนสอง แล้วตัวสุดท้ายของเราก็ไอกิไก ไอกิไกตัวนี้ สามเพลารูโตสองนิ้ว สามเพลารูโตสองนิ้วแต่ยาวพิเศษ ยาวสิบสองฟุตคือสามร้อยเอ้ยสามเมตรเจ็ดสิบ ตัวนี้ขายอยู่สามแสนสาม ตัวนี้นะถ้าสนใจเครื่องกลึงตัวใน ตัวที่เราปล่อยคลิปไปเนี่ยสนใจติดต่อมาที่เบอร์ตรงผมเลยก็ได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ครับ โอเคครับแล้วเจอกัน